พาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคือคุณ Kissinger นะครับก็มีการพบกับคุณสีจิ้นผิงเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อวานแล้วก็มีการนั่งคุยกันนี่น่าสนใจนะครับสถานที่ที่คุณสีจิ้นผิงนะฮะได้ไปนั่งพบกับคุณ Kissinger เนี่ยเป็นสถานที่ระลึกความหลังนะเมื่อ52ปีที่แล้วนะครับ52ปีที่แล้วเนี่ยโจเอินไหลฮะ ต้อนรับ Kissinger ที่ห้องพักรับรองแห่งนี้แหละนะฮะปรากฏว่าจีนเนี่ย หรือสีจิ้นผิงเนี่ยก็จงใจพา Kissinger เนี่ยมารับรองที่ห้องนี้เช่นเดียวกันนะฮะนี่ เดี๋ยวผมให้ฟังบางช่วงบางตอนนะฮะสำหรับการ โอ้ใช่ผมจะต้อง share screen อีกอันหนึ่งโทษทีนะ เนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่ได้ยิน ตอนนี้ผมอยู่นอกสถานที่แล้วก็มี ตัวโน้ตบุ๊กอยู่ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นอาจจะ แบบ การ share screen การแชร์เสียงก็ จะเป็นไปได้ยากนิดนึงนะฮะอ่ะ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ ได้ยินไม่ได้ยินบอกด้วยนะ อันนี้เห็นไหมน่าจะเห็นแล้วมั้ง โอเค น่าจะเห็นอยู่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวฟังไปด้วยกันแล้วกันนะฮะ สำหรับคุณ Kissinger เดี๋ยวนะ ไปหาก่อน ค่ากาแฟค่ะขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมกดลอง test ดูได้ยินไหมฮะ
非常高兴见到
อย่างนี้ผมได้ยินไหม
Kissinger 先生，3年多没有见面了。你刚刚庆祝了100岁的生日，
ได้ไหม
我祝你健康长寿。中国有句老话叫做“大德必寿”。
โอเคงั้นมา
非常高兴，
งั้นเดี๋ยวไปด้วยกันเนาะ
非常高兴见到 Kissinger 先生，
ก็ยินดีต้อนรับคุณ Kissinger นะครับ
3 年多没有见面了。
เราไม่ได้พบกันนานกว่า3 ปี
你刚刚庆祝了100岁的生日，
คุณก็เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ100
我
ปีไปนะ
祝你健康长寿。
ผมหวังว่าคุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
中国有句老话叫做“大德必寿”。
สุภาษิตจีนกล่าวเอาไว้ว่าต้าเก๋อบีโซก็คือ
100 岁，100。
อานิสงส์อันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับอายุอันยาวนาน ฟังละเท่ก็ เรียกว่าคนที่มีอานิสงส์นะพลัง บางอย่างเนี่ยก็จะมีชีวิตที่ยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะเหมือนกำลังบอกว่าโอ้โหคุณ Kissinger เนี่ยที่เพิ่งฉลองครบรอบ100 ปีไปเนี่ยนะ一百岁的生日นะฮะก็คือวันเกิดครบรอบ100 ปีนะฮะเพิ่งฉลองครบไป นะแล้วคนสุภาษิตจีนเนี่ยว่าไว้ว่าอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เนี่ยมาพร้อมกับอายุที่ยาวนานนะฮะเขาประมาณว่าเป็นคนที่ทรงพลังจริงๆนะฮะ
多次到中国来，这两个100啊，
คุณมาที่
合成了你这一次啊。
จีนเนี่ยมาเป็น100ครั้งแล้วนะครับแล้วก็
具有特殊意义访问，在52年前，
มาเป็น200ครั้งก็ยินดีนะครับแล้วก็25年前ก็คือ52ปีที่แล้วเนี่ย
也是7月份，
เดือน7นะ
就在这里啊，这是钓鱼台和平馆的5号楼。
คุณมาที่นี่ อู่ฮ่าวโหลห้องที่5นะครับเอาปิงกวนก็คือมาที่เรือนพักรับรองแห่งนี้ห้องที่5นะฮะ
周恩来总理
โจเอินหลายชงหนีตอนนั้นเนี่ยโจเอินหลายเป็นคนรับรองคุณนะตอนนั้น
和你在这里啊
มาที่นี่นะ
会见啊，开启了两国正常化的进程，具有深远的历史。当时是中美关系的一个转折点。中国
ก็ หลังจากวันนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์ของอเมริกากับจีนเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ต้องบอกว่าตอนนั้นคุณ Kissinger เป็นคนที่มา เจรจานะสุดท้ายทำให้ความสัมพันธ์ของจีนกับอเมริกาดีขึ้นนะจากที่ก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ดีขึ้นนะแล้วก็ผนึกกำลัง ไปจัดการรัสเซียแทนนะแต่ตอนนี้มันเริ่มกลับตาลปัตรแล้วนะ <laughs> ดูต่อ
人呢，不忘老朋友，中美关系永远和 Kissinger 这个名字啊。
จีสิงก็บอกว่าคนจีนเนี่ยไม่เคยลืมเรื่องนี้นะครับไม่เคยลืมเรื่องเพื่อนเก่าคนนี้นะเรื่องราวดีๆแล้วก็ Kissinger ก็คือ ชื่อนามของคุณเนี่ย Kissinger เนี่ยคือเป็นที่ล่ำลือทุกคนจำได้หมดว่าคุณทำอะไรไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนเก่า
是连在一起啊，中国人民的话
คนจีนไม่เคยลืม
将永远记得。我对你啊
บัวตุ้ยเหนียฮะ
表示
ผ
高度的敬意。
Mr.
มให้ความเคารพคุณอย่างเต็มที่เลยนะ
President,
respect คุณแบบเต็มๆเลย
it is a great privilege
ท่านประธานาธิบดีครับ
to be able to visit
เป็นเกียรติอย่างสูงนะที่ผมได้มาที่นี่
China, and it is extraordinarily courteous of you to arrange the meeting
ขอบคุณมากเลยที่มีโอกาส
in Villa 5
ได้มา arrange a meeting กับคุณ
of the State Guest House, where my first meeting with a Chinese leader took place.
ผมจำได้นะครั้งแรกที่ ผมพบกับ
That the relations
ผู้นำจีนเป็นครั้งแรกเนี่ย
between our two countries
ความสัมพันธ์ของประเทศเราสองประเทศ เนี่ย
would be central to Peace in the world.
ก็กลับเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของความสงบสุขนะฮะสร้าง peace สร้างสันติภาพให้กับโลก
非常高兴。
อ่ะครบละอะไรประมาณเนี้ยนะครับจบละนะ ก็ขำๆยามเช้านะ <laughs> ก็ เฮ้ยไอ้นี่เป็นไวรัลเลยนะแล้วก็โพสต์กันทั่วไปตามเว่ยซิงเว่ยโปนะครับสังเกตมีดนตรีบางประกอบด้วยนะก็อยากจะให้คนจีนทั่วไปรับรู้ว่านี่คือสีจิ้นผิงให้เกียรตินะแล้วก็พากลับมาที่ห้องรับรองเดิมที่โจนไหลเคยรับรอง Kissinger เมื่อ52ปีที่แล้วนะครับห้องนี้เลย ตรงนี้เลยจุดนี้เลยพามาที่ห้องเดิมแล้วก็นั่งเหมือนเดิมนั่งเหมือนกับที่วันนั้นเนี่ยโจนไหลรับรอง Kissinger แบบนั้นเลยนะครับเพื่อต้องการแสดงความเคารพแล้วก็เน้นย้ำว่าจีนเนี่ยไม่เคยลืมนะครับว่า Kissinger เนี่ยทำอะไรให้กับ คนจีนบ้างนะพูดอย่างนี้เลยนะแล้วก็ไม่เคยลืมแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีเสมอชื่อนี้จะถูกจารึกนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีผมเนี่ยให้ความเคารพคุณอย่างเต็มที่เลยนะฮะพอมีการอวยพรให้เซินจิเจี้ยงคังก็คือเขาเรียกว่าอะไรดีสุขภาพแข็งแรงนะฮะเพราะว่า อายุเพิ่งจะครบ100ปีกังๆนะก็คือเพิ่งจะนะเพิ่งจะครบ อีป่ายซุยจะเซิงยื้อก็คือวันเกิดครบรอบ100ปีไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็อวยพรไปแล้วก็มีการยกสุภาษิตจีนด้วยนะว่า อะไรนะอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับอายุที่ยาวนานนะอะไรประมาณนั้นแล้วกันโอเค ขำๆ <laughs> ไม่รู้ว่า บางทีพูดอะไรไร้สาระไปบ้างก็ประทานอภัยนะ <laughs> กลับมาที่ข่าวเหมือนเดิมแป๊บหนึ่งเดี๋ยว share screen กลับมาก่อน ทำมันทุกอย่างเลยเว้ย <laughs> ทั้ง หน้าจอหลังจออ่ะ โอเคงั้นภาพค่อนข้างโอเคนะครับภาพค่อนข้างดูดีสำหรับ Kissinger เวลามาที่นี่นะก็ได้รับการต้อนรับกันอย่างแบบสูงสุดจริงๆนะเต็มที่สำหรับ ประธานาธิบดีต้องลงมาเองเลยนะฮะน่าสนใจแต่ว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นไหมไม่ทราบนะครับ ไปดูรายงานกันนิดนึงแล้วกันนะฮะว่าความสัมพันธ์อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็มีการพูดถึงว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับว่า สองประเทศเนี่ยอาจจะได้เจอกันสำหรับผู้นำนะฮะการมาของ Kissinger ครั้งนี้อาจจะทำให้โอกาสการพบกันระหว่างสีจิ้นผิงและโจไบเดน มีสูงขึ้นนะครับแล้วก็ มีการร่วมพูดคุยกันมากขึ้นนะ Kissinger ต้องการที่จะให้สองประเทศเนี่ยประนีประนอมแล้วก็ไม่อยากจะให้สู้กันเพราะว่าสู้กันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่มีใครชนะหรอกสุดท้ายเละทั้งคู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ Kissinger ย้ำมาโดยตลอด ก็เก่งมากเลยนะอายุ100ปีแล้วยังเดินทางบินจากอเมริกามานี่ได้กันเดินทางไม่ใช่เล่นๆเลยนะก็ต้องดูแล หลายๆเรื่องนะครับหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเปราะบางแล้วนะอายุประมาณนี้ ถ้าช้าก็จะ ถ้านั่นแหละ ต้องดูแลดีๆนะครับทั้งหลายๆเรื่องนะทั้งการกินการเดินเหินนะครับลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าแข็งแรงมากเลยนะ100ปีแล้วนะครับยัง มีสติสัมปชัญญะแล้วก็ทำหน้าที่ให้กับประเทศเข้ามาเจรจาอะไรได้อีกนะบางคนเนี่ย ไม่ต้อง100ปีหรอกเอาบางที 50-60 ก็เลอะเลือนแล้วนะ <laughs> ก็อันนี้ก็ไม่ยังดีอยู่นะถือว่าใช้ได้นะครับ